It's gonna burn it down.
คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน ไปรับชมคลิปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ช่อง LKW Channel V.3 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดอันดับเกม 5 อันดับ PG Slot ที่แตกง่ายแตกบ่อยที่สุดนะคะทุกคน ต้องบอกก่อนเลยว่าเกมที่เราคัดมา 5 เกมนี้นะคะ เป็นเกมที่เราเล่นมาจากประสบการณ์จริงๆนะคะ ที่แบบระยะเวลาที่นานมากๆนะคะทุกคนอ่ะไม่รอช้าแล้วกันเนาะไปดูแล้วกันนะคะว่า 5 อันดับเกมนี้นะคะ มีเกมอะไรบ้างนะคะทุกคน อันดับที่ 5 ของเรานะคะทุกคนนะ เป็นเกมสล็อตกัปตันตัวนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ากัปตันตัวนี้แอบมีเรื่องน่าเสียดายมากๆนะคะ เพราะว่าไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะคะทุกคนต้องหมุนเอาเองนะคะ ใช้ scatter แค่ 3 ตัวเท่านั้นเข้าฟรีเกมทันทีนะคะทุกคน ตัวนี้ตัวคูณสูงสุดอยู่ที่คูณ 15 นะคะทุกคนนะ มีตัวแพงเป็นตัวกัปตันเองนะคะทุกคน เป็นตัวที่แบบแพงมากๆนะคะทุกคน และยังมีวายเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของทุกตัวด้วยนะคะทุกคนนะ ถ้ากัปตันมากับวายเมื่อไหร่นะคะทุกคน บอกเลยว่ามีแตกอะ แบบโหดจริงๆนะคะทุกคน ถ้า2ตัวนี้อยู่แบบด้วยกันจริงๆนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นคลิปที่เราเล่นแตกจริงๆนะทุกคน เราก็ได้มาทั้งหมด 11,000 นะคะทุกคนนะ ไปดูอันดับที่ 4 ของเราเลย อันดับที่ 4 ของเราเป็นเกมสล็อต อาแปะหรือว่าสล็อต Question Win นั่นเองนะคะทุกคน เกมนี้นะคะใช้ scatter 4 ตัวนะคะทุกคนถึงจะเข้าฟรีเกมเนาะ ตัวนี้ก็ยังมีแอบเรื่องที่น่าดีใจอยู่นะทุกคน เป็นเกมที่แบบ ฮิตอยู่เหมือนกันนะ สามารถซื้อ free spin ได้ด้วยนะคะ และยังมีลุ้น free spin ถึง 20 free spin คูณถึง 20 ตัวคูณกันเลยทีเดียวนะคะ แบบสุดจริงๆนะคะทุกคนนะ ตัวนี้มีตัว Y เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของทุกตัวนะคะ และยังมีสิงโตเป็นตัวที่แพงที่สุดด้วยนะคะทุกคนนะ ถ้า Y มากับสิงโตเมื่อไหร่นะ ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆ ตัวนี้คอมโบดีมากนะคะทุกคน จากที่เราเล่นมาจริงๆนะทุกคน แล้วแบบคนเล่นเยอะมากๆนะคะ เราก็ได้มาทั้งหมด 10,000 นะคะทุกคน มาดูคลิปอันดับที่ 3 กันต่อเลยนะคะ เป็นเกมสล็อต สาวถ้ำนะคะทุกคน ตัวนี้บอกเลยว่า เหมือนอาแปะเดะเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่มันไม่มีตัวลุ้นนะคะ ว่าเราได้ลุ้น free spin ถึงเท่าไหร่นะทุกคน ตัวนี้ใช้ scatter แค่ 4 ตัวเท่านั้นนะคะ เข้าฟรีเกมทันทีเลยนะคะทุกคน ตัวแพงที่สุดก็จะเป็นหน้าทองนะคะทุกคน รองลงมาก็จะเป็นหน้าแดงเนาะ ตัวนี้นะคะ มี Y เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของทุกตัวเนาะ ตัวคูณขึ้นอยู่กับคอมโบของเกมนะคะทุกคนนะ คอมโบดีเมื่อไหร่ตัวคูณก็ดีตามเมื่อนั้นเลยนะคะตัวนี้นะ ถ้าวายมากับตัวแพงเมื่อไหร่ก็คือตัวหน้าท้องนั่นแหละแบบจริงๆอ่ะ ไม่เคยได้นะจริงๆแต่เราไม่เคยได้นะแต่ถ้ามาคือแบบแตกจริงๆอ่ะ เกมนี้นะ ถือว่าสุดในรุ่นเหมือนกันนะคะเกมนี้นะอันนี้ก็เป็นคลิปที่เราเล่นแตกเองเหมือนกันนะทุกคนเราก็ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 8,920 นะคะทุกคนมาดูอันดับที่2ของเราดีกว่านะคะเกมนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกัน ตัวนี้นะคะใช้ scatter 3ตัวนะคะไม่สามารถซื้อ free spin ได้เนาะทุกคนตัวนี้ตัวแพงที่สุดน่าจะเป็นแตงโมแล้วนะคะทุกคนนะแตงโมคือตัวแพงที่สุดแล้วนะคะทุกคน แอบเสียดายตรงที่ว่าไม่สามารถซื้อ free spin ได้นี่แหละนะทุกคนแต่ว่าในฟรีเกมมีล็อกด้วยนะคะมีตัวล็อกแบบล็อกตัวนะคะ ถ้าเป็นล็อกตัวแพงเมื่อไหร่นะบอกเลยว่าแตกระหึ่มจริงๆ ตัวนี้ยังมีตัว Y เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของทุกตัวด้วยนะคะถ้า Y มากับแตงโมนะโอ้โห ไม่อยากจะคิดจริงๆเลยเราได้มาทั้งหมดนะคะ 18,954 มาดูอันดับที่1ของเราเลยดีกว่านะคะทุกคนนะอันดับที่1ตัวนี้ชอบมากๆค่ะทุกคนตัวนี้ไม่สามารถซื้อ free spin ได้ไม่มี free spin ด้วยซ้ำนะคะมีแต่หนูโดดเท่านั้นนะคะ เมื่อหนูโดดเมื่อไหร่นะคะมี Y อยู่ช่องกลางนะคะทุกคนแล้วแบบสุดจริงๆตัวแพงที่สุดก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะคะทุกคนนะตัวนี้นะเกมนี้มี Y เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของทุกตัวเลยนะคะบอกเลยว่าเดือดเราได้มา 12,500 นะคะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ5อันดับ PG Slot ที่แตกง่ายแตกบ่อยนะคะทุกคนก็ถ้าใครเคยเล่นเกมไหนแตกดีคอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคนนะเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามีคนแตกดีเหมือนเราไหมนะคะทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
Gonna burn it down.